การประกาศบอกกล่าวข่าวบุญว่าตอนนี้ในตู้ยังพอมีให้ชมญาติธรรมที่เดินทางมาวันนี้ก็ร่วมบูชาจะได้ร่วมปัจจัยในการสร้างวัดวาอารามแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน นะคะเพื่อนะคะอยากได้ในช่วงที่มันหมดตู้แล้วท่านจะไม่ได้บูชาในองค์ละเก้าสิบเก้าบาทอีกต่อไปเจ้าของคนแรกนะคะก็ต้องขอในเรื่องของค่าบูชาเพิ่มเติมนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ไปที่มาของคำพูดว่าสมบัติผลัดกันชมนะคะซึ่งเชื่อว่าวัตถุมงคลทุกรายการในการสร้างมีเจ้าของแต่อาจจะเป็นเจ้าของหนึ่งเดียวหรือหลายมือผลัดต่อกันเพื่อที่จะให้วัตถุมงคลนั้นได้นำไปช่วยเสริมช่วยสร้างช่วยเพิ่มพูนวาสนาบารมีกับเจ้าของคนต่อไปรุ่นแล้วรุ่นเล่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสก็อยากให้ได้ร่วมกันบูชาที่ตู้บูชาที่วัดหลวงพ่อสมปรารถนานะคะก็จะได้ร่วมบุญกันในการสร้างวัดวาอารามแห่งนี้นะคะ ก็ ช่วงนี้ก็สามารถพักผ่อนนะคะตามอัธยาศัยเลยนะคะแล้วก็ขอเป็นว่าณบริเวณศาลาอันเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อสมปรารถนาจะไม่ได้มีการนั่งสวดมนต์อยู่ทั้งรอบข้างนะคะเพื่อว่าบางครั้งนะคะศิษยานุศิษย์ญาติธรรมเดินทางมาตั้งใจที่จะมาเข้ากราบองค์หลวงพ่อสมปรารถนาตั้งใจที่จะมากราบพึ่งบารมีธรรมพระอาจารย์มหาวัฒน์เห็นการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเห็นการทำศาสนาพิธีอยู่ก็จึงไม่กล้าเข้ามากราบก็มีไม่กล้าเข้ามาถามก็มีเพราะฉะนั้นเราไปร่วมกันสวดใต้ร่มไม้นะคะพระอาจารย์ก็จะได้ออกนั่งรับศรัทธาญาติธรรมก็จะได้เข้าไปกราบได้อย่างสนิทใจนะคะก็ช่วงนี้พักผ่อนตามอัธยาศัยเรามาร่วมกัน อนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพโรงทานร่วมกันนะคะอนุโมทนาสาธุบุญโรงทานไข่เจียวผัดหมี่จากร้านของพี่นางจิราภาผ้าม่านนะคะซึ่งตามที่ ประชาสัมพันธ์นะคะได้ ช่วยดูแลในเรื่องของประชาสัมพันธ์ที่วัดแห่งนี้นะคะก็นะคะคิดว่าร้านพี่นางจิราภาผ้าม่านไม่เคยขาดในการทำโรงทานเลยขออนุโมทนาสาธุบุญพี่นางอย่างยิ่งขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อสมปรารถนาประทานพรให้พี่นางและครอบครัวจงมีทรัพย์สมบัติมากมายให้สมดังเจตนาธิฐานที่ตั้งใจมาทำโรงทานอย่างนี้ขาดสายเลยแม้แต่ครั้งเดียวอนุโมทนาสาธุบุญค่ะพี่นางสาธุสาธุสาธุค่ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญโรงทานก๋วยเตี๋ยวจากพี่อ้อยนะคะคุณหมออ้อยนะคะพี่นกนะคะและครอบครัวลูกๆหลานๆน้องปอน้องเปอร์นะคะมาหมดเลยนะคะก็วันนี้นำก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยนะคะที่สุดเลยนะคะมาตั้งโรงทานนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะน้ำพรันโซดาจากน้องกุ้งพี่หนิงร้านสังฆภัณฑ์นะคะได้ร่วมกันทำเป็นน้ำพรันโซดานะคะอร่อยที่สุดนะคะเด็กสองปีชิมยังบอกว่าอร่อยที่สุดเลยนะคะแล้วก็โรงทานขนม